มีแต่ตัวห่างๆแล้วพี่น้องปลาใหญ่ว่าสั่น
พี่น้อง
แหพี่อีย่างดีว่าสั่นว่าเอา มาลุ้นกันครับ เอา คือบรรยากาศ
พี่น้อง นับแล้วครับผม
ลงแล้วพี่น้อง
1 2 3ไปพี่น้อง บัตร 6,850 บาทพี่น้อง
ครับ
14 คนครับผม
14เซียน ตกคนละ 6,850 บาทพี่น้องเอาเบิ่งบรรยากาศ
ผู้ใดสิ ถือ
ตอนนี้แหแรก
บึกบึกก่อนพี่น้องอุ้ยนี่พี่น้องเห็นแล้ว
เป็นจังได มือนี้บ่มี
เห็นแล้วพี่น้อง
สะดุ้งนะพี่น้องเด้อมีแต่แหนะครับเอาเป็นจังไดพี่เหนือเฮา
นี่ เอ้ย
เอาเบิ่งพี่เหนือเฮาก่อนพี่น้อง
อุ้ยพี่น้องนี่ครับ
ว่าเป็นจังได ตัวละครับเอา แหแรกแหกหมานมาสั่น
โอ้นี่พี่น้อง
เหนือเฮาก่อนว่าเป็นจังได
เอากันทุกแหครับผมน้ำเดือดครับ น้ำเดือดโอ้ยนี่พี่น้อง
ตอนนี้กำลังห้าวแหอยู่พี่น้อง
โอ้ยนี่พี่น้อง
แม่นหยังล่ะปลาท่วมแอวคนบ่บ่แม่นพี่น้อง
เสียนต่ำครับผมเสียนต่ำโอ้ยเบิ้งพูดครับ
เอาไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ นี่ไปแล้ว
เอา
โอ้
เอาพี่เหนือเขาเป็นไงพี่เหนือเอามาแล้วพี่น้องเอา
ปลาดึงคนตกน้ำพี่น้อง
ทางพุ่นเป็นไงทางพุ่น
อู้ยนี่
เอารู้สึกว่า คนตกเรือพี่น้อง
ฮะ
พุ่นละครับตกแพพี่น้อง้
โอ ยพี่น้อง
เอาแม่นหยังล่ะครับ
มวนครับพี่น้อง
ตอนนี้กา พุ่นละครับ กำลังเสียห้าวแหพี่น้องเอา
โอ้ยนี่พี่น้อง
เบิ่งบรรยากาศ
เอ๊ะ ตกน้ำเลยพี่น้องเมื่อกี้นี่ ปลาแรดพี่น้อง
ทั้งเสี้ยนเสียเขียวสะกอนประสันว่า
นี่ครับปลาแรด
เอากูละ
โอ้ปลาบึก
เอาทีมงานตรงปลาผู้เขาเฮ็ดหยังล่ะน่ะ แม่นหยังล่ะแม่นหยังล่ะ หันหน้ามาหันหน้ามาอย่าหันหลังมา
นี่เบิ้งปลาบึก
เสี้ยนน้องปลาผู้พี่น้องเป็นแต่หลังล่ะครับ
ปลาบึกพี่น้อง
เอา แค่นี้ก็ได้พ่อหน่อยพี่น้องแต่ว่ารู้สึกปลาใหญ่ที่เขาทั้งเสี้ยนน้องบัวลำพูนะพี่น้องเด้อพวกละครับเสียน้ำเงินพวกละพี่น้องเอา เสี้ยน
โอ้พาแพ้แลนแล้วพี่น้อง
จมกับสีเขียว
พาแพ้แลนแล้วพี่น้อง
กำลังสู่อยู่พี่น้องเอา
พาแห่แลนแล้วพาแห่แลนแล้วพี่น้อง
แพ้แล้วพี่น้อง พวกละครับ
โอ้ โอ้พี่น้องนี่ฮะ
เสี้ยนน้องบัวลำพูพี่น้อง เพิ่นกับหมายมันปั้นมือว่ามือนี้ต้อง ได้ปลาตัวใหญ่แล้วว่าสั่นว่า
เอาได้หางแล้วพี่น้อง
ตัวละพี่น้องอ่ะตอนนี้กำลังเอาปลาขึ้นแพขึ้นเรืออยู่พี่น้อง ตัวละครับ
โอ้นี่พี่น้อง
ที่ตัวใหญ่ซ้ำใดกับมาเบิ่งกันพี่น้อง ปลาหลายปีบ่ได้ลงแล้วล่ะครับ
โอ้ถึก
เอา
แหเดียวสองตัวว่าสั่นพี่น้อง
เรือแล้วพี่น้อง
อุ้ยนี่แหหนึ่งพี่น้อง
ปลาแล้วล่ะครับเอา
นี่พี่น้อง
ทั้งนี้ก็ติดพี่น้อง
เป็นเด้ พุ่นก็คือกันพี่น้องพุ่นน่ะ
เสี้ยนน้องบัวลำพูก็ติด ได้ปลาตัวใหญ่ว่าสั่นเอา เสี้ยนทั้งเสียสีสม ปลามีปลาตัวใหญ่สีด้วยกันพี่น้องแพร่ใกล้ๆกันนี่ละพี่น้องเอา เบิ่งบรรยากาศ
โอ้ยนี่พี่น้อง
แต่ละแพร่กันพี่น้องว่า
โอ้ถึกสาม
ทำไหน
แพ้สามแพ้นี่ถึกสามแพ้เลยครับ
ตอนนี้ก็กำลัง
ถึกแพ้ละตัวเลย
พี่น้องเอา
โอ้นี่ใส่ใหญ่พี่น้องนี่
หันหน้ามาพี่หันหน้ามาพี่เซียนหนองบัวลำพู
นี่ ใส่ใหญ่อยู่พี่น้อง เอา
ต่างคนต่าง เดี๋ยวปลาขึ้นแพแล้วพี่น้องแต่ว่าขึ้นมาพัดได้ครับ
เอานี่
เนื่องจากว่าปลา ราคาบัตรมาอยู่ 6,850 บาท ตอนนี้เห็นปลาตัวใหญ่แล้ว
โอ้เบิ้งพี่น้องพุ่น
คาดว่าราคาบัตรก็สิถึงไปอีกแล้วพี่น้อง
เบิ่งครับ
<laughs> เอา ละครับ ตอนนี้ก็เห็นแต่ข้างหลังพี่น้อง เอามา
โอ้นี่แหนี่ก็ถือพี่น้องปลาบึก
แล้วพี่น้องมาแล้ว
นี่นี่โอ้นี่ครับพี่น้อง
โอ้ เอาขึ้นลากขึ้นแพแล้วพี่น้องอันนี้คือตัวแรกครับของมือนี่พี่น้อง เอาตัวแรก
โอ้นี่โอ้ยนี่ขึ้นแล้วพี่น้องเรียบร้อยครับ
เสี้ยนลงบอลละผู้เฮาตอนนี้ลากแล้วครับไปว่ากันว่า
ใส่ประมาณ 40 โลพี่น้อง
เห็นแต่ข้างหลังครับเอา
โอ้นี่อันนี้ก็ขึ้นแล้วครับ
เสี้ยนลงบอลละผู้ก็ขึ้นแล้วครับ
โอ้อันนี้ก็ขึ้นแล้วครับ
ตัวแล้วพี่น้องตัวใหญ่ ใหญ่อีหลีครับผม
ปลาบึกขึ้นแล้ว4 ตัวพี่น้อง
เอาเบนในเสี้ยน
อุ้ยนี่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 
ไหนยัง
พอดีเลยพี่น้อง
เสี้ยนจอนนี่กันพี่น้อง
อยู่หนาพอตันเลยครับ
ว่าเป็นจังได นี่ปลาดีว่าสั่นว่าเอา
เอา
สงสัยกับพี่กันละพี่น้องดึงแล้วดึงอีกคุณนะครับลากแล้วครับเทียบจนเขา
<laughs> ถือสอง หัวถือพื้นหนึ่งหางถือพื้นหนึ่งพี่น้อง
คือพระเจ้าหาปลาหมานพี่น้อง เอาทั้งสีลมแล้วพี่น้อง เบิ่งต่อครับเบิ่งต่อ
เอานี่ครับ
ว่าเป็นจังไดมาบ่ว่าสั่นว่า
โอ้นี่พี่น้อง
เอา
โอ้นี่ก็ถึก
เทียบจนเอา ไก่กล้อง เป็นจังไดเป็นจังได ตอนนี้ปลาใหญ่ก็ขึ้นไปสองตัวแล้วพี่น้องมีตัวที่สามของเชี่ยนจอนนี่ครับผมตอนนี้กำลังเสียวขึ้นครับ เอา
เออเออ เออเออ
มา ตอนนี้ก็เอาทางพุ่นก็ขึ้นแล้วครับ
โอ้
ทางพุ่นก็ขึ้นครับเอา
ใส่นี่ประมาณ20 กว่าพี่น้อง
ขึ้นไปที่ตัวแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลัง ดึงขึ้นเรืออยู่พี่น้อง ว่าเป็นจังไดเอามา สุดยอดครับสุดยอด
โอ้
มาแล้วพี่ครับพี่น้องของเซียนจอนนี่เฮาเอาสุดยอดครับ
<laughs>
เอานี่ก็คือเซียนจอนนี่ครับสุดยอดเอาอีกตัวนึงเป็นยังไง
โอ้นี่ครับผม
เอาพี่น้องอีกตัวนึงไปแล้วครับอยู่ใต้สะพานไปแล้วพี่น้อง
ใส่ 30 พี่น้อง
อยู่ใต้
โอ้นี่ขึ้นข้างๆกันเลยพี่น้องนี่
เฮี้ยน พี่น้องมันเป็น เฮี้ยนครับ
โอ้
เอา
ได้เกือบทุกคนแล้วครับ
ละครับ
อุ้ยนี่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 
ตัวที่สี่พี่น้อง เอาตัวที่ห้ากำลังสู่อยู่พี่น้อง
อยู่บ่พี่น้องเอาอยู่บ่
เอาตอนนี้ก็ตัวที่สี่ขึ้นแค่แล้ว
โอ้ขึ้นหลายตัวแล้วพี่น้องปลาบึกครับ
จังได
นี่
เอาเบิ่งบรรยากาศตอนนี้กันพี่น้องว่าเป็นจังไดครับ โอ้ละครับตอนนี้ก็ปลาตัวใหญ่
น้ำเดือดครับน้ำเดือดพี่น้อง <laughs> นี่นี่
ปลาตัวใหญ่ก็เริ่มเข้าแหแล้วล่ะครับเอา
อยู่บ่พี่น้องอยู่บ่เอา มาลุ้นน้ำกันครับ
พี่น้องนี่ก็คือเชียดอีกคู่หนึ่งครับ
มาลุ้นน้ำกันอยู่บ่พี่น้อง
ที่เรา
อยู่บ่โอ้อยู่พี่น้องอยู่ครับ
วานแห ตัวใหญ่ติด
นี่
แหแล้วพี่น้องเอาตอนนี้ก็ทั้งเซียนบอมเป็นผู้ซอยว่าจันว่า เอาตอนนี้ก็กำลังสิลากขึ้นโคกแล้วพี่น้อง <laughs> เอาขอมาลุ้นกันครับ ว่าเป็นจังไดเอากำลังลากแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่ซ้ำใดพี่น้องโอ้ย
ใส่40 50เนี่ยพี่น้อง
พี่น้อง
โอ้ โอ้กล่องเปียกเลยพี่น้อง <laughs>
เอาเสียกให้ สันว่า ผู้ซอยกับตั้งเสี้ยนบอมกำลังสิมัดหางอยู่พี่น้อง เอาถือว่าสุดยอดครับผม เป็นบ่อถือว่าบ่อหาดาวครับแต่ว่าเสียดายจะบ่อหน่อยจังน้อยพี่น้องมีคนกับประมาณ 14คนครับ
โอ้ ตากล้องเปียกเลยพี่น้อง
850 บาท
<laughs> บริวารน้ำเพิ่นกับเปียกครับ
นี่บ่
ปรากฏครั้งกันหลายอยู่พี่น้อง
ป่าใหญ่กันนอนอยู่นั่นเด้ป่าใหญ่ <laughs> เอา ฟ้าไปแล้วพี่น้องเอาเพื่อนหนองบัวลำพูเขาเป็นจังไหนมาวะ ได้ปลาตัวใหญ่ตัวนึงแล้วล่ะพี่น้องดีใจแล้วล่ะ เอา ตอนนี้กำลังอิ่วแหอยู่พี่น้อง ย่านปลาหลุดมาสั่นว่า ตอนนี้ก็กำลังห่าวอยู่ครับ เอาไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะ
โอ้กดครั้งพี่น้องกดครั้งพี่น้อง
เอาพี่น้องกำลังดึงแหออกแล้วพี่น้อง
เห็นบ่กดครั้งใหญ่พี่น้อง
เสี้ยนทั้งหมดหนองบัวลำพูอ้้าว
โอ กดครั้งใหญ่อีหลีพี่น้อง
ปากกดข้างว่าสั่นว่า
กดครั้งใหญ่
สุดยอด เอาปากกดข้างพี่น้อง บนละครับ สุดยอดครับสุดยอดเอา
นี่ รอดูแพ้นี่พี่น้อง
กันเรื่อยพี่น้อง
รอดูแพ้นี่ครับ
มือนี้เป็นการลงจับปลาครับเป็นบ่อหารพี่น้อง
พอแล้วซ่อนแหแล้วครับ
มือนี้14คนว่าสั่น14คน14เซียน มือนี้มีแต่มืออาชีพเท่านั้นพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ เอาเซียนเฮาเป็นในสร้างคนน่ะ มาบ่มาบ่
โอ้เหนียว
ตอนนี้กำลังค่อยๆดึงแหอยู่พี่น้องตอนนี้กำลังค่อยๆสาวอยู่ครับ
ปลาบึกตัวที่สองแล้วพี่น้องนะครับ
หนักอึ้งจึงว่าสั่นนะพี่น้อง เอานั่นไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะ เอา พอใหญ่พงว่าสั่นพอใหญ่พงเซียนพงว่าสั่น <laughs>
อีหลีพี่น้อง ปลาบึกตัวที่สองแล้วครับ
เอาไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะดึงเอ้ยเอา มือนี้หามีผู้ซอยว่าสั่นว่าจังใดกะ ให้ได้เด้อว่าสั่นเอา สุดยอดครับสุดยอด ปลาตัวใหญ่ก็เห็นกันเรื่อยๆครับคันตัวนี้ขึ้นมากก็เป็นตัวที่6พี่น้องในสานี่สาประมาณ1 ไร่ว่าสั่น เป็นกันครับว่าพันในลงจากเทือว่าสั่นครั้งแรกว่าสั่น มือนี้ในลง
เอาอินทรีตัวแล้วพี่น้องปลาบึกครับ
แต่ละเอาพี่น้อง เบิ้งปลาตัวพุ่นตัวกันข้างที่กับเขาอีกแล้วว่าสั่นว่า
อินทรีก็โดนปลาบึกแล้วครับ
โอเคเอา
นี่นี่นี่
ตอนนี้กำลังมัดหางอยู่พี่น้องเอา
อินทรีปลาบึกตัวแรกครับผม
เอาทางพุ่นกะคันได้โตพุ่นกะโตที่7แล้วพี่น้อง พุ่นละครับเอาตอนนี้กะกำลังลากไปลากมาอยู่ครับ มา
มัดหางแล้วครับอินทรีครับ
กำลังลากไปลากมาอยู่พี่น้องปลาลากนึกว่าปลาบึกว่าสั่นเสี้ยนจอนนี่อยู่ใกล้ๆนี่พี่น้อง
ปลาจีนพี่น้อง <laughs> ปลาจีนกับมีครับ
มาแล้วครับ แล้วปลายังมีตะท้องกัน เอา
ปลาจีนไง
ตัวนะครับเอาตอนนี้กาปลาจีนครับขึ้นก้อนเลยครับ ปลาตั้งประเทศพี่น้องปลาจีนครับ <laughs> เอาต่อพี่น้องต่อ ข้างเสี้ยนเสียเขียวเข้าว่าจังไดมาบ่เอาป้าไปแล้วพี่น้อง
โอ้โห
เอาคนขี่ตัวแพ้พี่น้องเสี้ยนพงหรือพญาพงนี่แหละครับ
โอ้เพิ่นเอาปลาลงพี่น้อง
<laughs> เอา ได้หนึ่งโตว่าสั้นโตบักไงหนึ่ง เล่ากะ สบายใจไประยะหนึ่งเลยล่ะครับได้ปลาตัวใหญ่
โอ้ถ้ามี
ราคาบัตรมาแพงพี่น้อง
จัก10ตัวนี่ ม่วนเนาะ มีจัก10ตัวเว้ย
มันมวนย้อนไปดุกแหละมัน
อย่างน้อยๆต้องได้คนละตัว โอ้พี่น้อง
แม่นบ่ปลาข้างบ่
พี่น้องเบิ่งครับ ปลาคัง
ว้าวคือตัวนี้ขึ้นก่อนโอ้ย เอามันไปรีอยู่หม่องใด
เอาแชมป์ครับตอนนี้
<laughs>
น่าจะนำอยู่ครับตอนนี้
มันไปรีอยู่หม่อง
ปลาแหลดกับปลาคังพี่น้อง
เต็มครับพี่น้องเต็มคาราเบลครับ กดครั้งใหญ่ตัวที่สองมาแล้วครับบึกสองตัวกดครั้งใหญ่
มื้อนี้สร้างนุ่มโกสูงนี่บ่แพ้เด้อมื้อนี้
ตัว ปลาแรดก็ต้องนับครับพี่น้องมื้อนี้ปลาแรดก็ต้องนับ
สิไปขาย250บ่มาจอง เฮ้ยสองตัวน่ะได้เป็นหมื่นแล้วเนื้อ
การอะไร
เอาว่าน่ะเนื้อ200น่ะสิส่งให้ พ่ออยากได้อยู่
โอ้พี่น้อง
แต่200ให้อยู่
ปลานี่
หน้ากล้องครับพัก
<laughs> ปลามันอยู่น้ำฟังไงพี่น้อง
ผู้ไทยกันอะไรครับมันยังเหลือครับอีกขวาครับอีกที่มุมซ้ายพี่น้อง
ว่า
เหลือมุมขวาครับ
เราต้องไปกกใหม่นี่เอาพื้นนั่นใส่
มุมขวายังไม่หวานนะฮะ
น้องว่าพอดึงบ่ขึ้นดอก ตรงนี้ละหาทิปหนีอยู่นี่
อีก
ถ้าตรงนี้นี่คือ อุ้มครับบางนี้ดึงบ่ขึ้น
ยังวะ
นี่พี่น้อง
ไปไล่ๆยังหน่อย
แม่นครับ
<laughs>
ก่อนที่บ้านน่ะต้องไปไล่ๆ
แม่น
พอมันติดก็กันหักงานเนาะ
ปลาคาร์ฟเลยอีกตัวแหละ
เฮ้ยตัวนึงอยู่ครับ แต่วันนี้มันอยู่นี่ 3-4 ตัวอยู่นี่
ปลาคาร์ฟอยู่นี่หลายตัวอยู่นี่ ปลาคาร์ฟ
สองตัวมื่นแล้วก็เอาอ่ะ
กดครั้งวะ
ตั้ง
ไปขายเองโลเท่าไหร่ครับ
250
ปลาพี่น้อง นี่
30 โลก็น่าจะประมาณตีต่ำๆก็ 6,000
ถ้ากดข้างสองตัวก็ได้ทุนขึ้นแล้ว
<laughs> เด็กปลาบึกนี่นะโมเมนต์วะ
ปลาบึกใหญ่สองครับ
เด็กปลาบึกนี่สองครับ
ปลาบึกใหญ่ถ้าตัวละ70 โลก็โลละ100ก็ได้ 7,000
ตอนนี้กำไรเน้นๆครับพี่น้อง
โอ้ไปขายเองปลาบึกได้โลละ100พี่น้องปรากฏครั้งเพิ่นได้โลละ250ครับครับผม
ปลาแรดก็100เหมือนกัน
นะ
โลเท่าไหร่ปลาแดด
100ครับ
ปลาแดดก็โลละ100พี่น้อง
ปลาแรดโลละ 100พี่น้อง
ปลานิ่ม
บ่หลุดแต่20,000ครับ <laughs>
ตอนนี้ราคา
โอ้ดีปลาพี่น้อง
เห็นว่าน่ะเสด็จพ่อน่ะ
ก็ต่ำกว่า 15,000ครับสำหรับแค่นี้ครับ
แคม
ไล่เบื้องราคาเดียว
โอ้ PNC ครับผม
สั่งนี่หมด
ต้นนั้นได้ปรากฏข้างอีกแล้ว
เอาเบิ่ง PNC ครับ
สองเลย
โอ้ปลาบึกอีหลีพี่น้อง PNC
เสี้ยนไหนได้
ปลาบึกสองเลยครับ
เสี้ยนเนื้อป่ะ
บ่ครับผม
โอ้ยเสี้ยนเหนือป่ะ
แม่นครับผม
ตอนนี้ป่ะ
เเข้ากันไหมล่ะ เรียบร้อยครับพี่น้อง
บ่ได้กินโดนแล้วได้มาเอ๊ะ บ่ได้กินโดนแล้วได้มา
<laughs>
มากินที่เก่าเด้อ
เอาครับโอ้กดครั้งพร้อมพี่น้อง
ไป
เอาพี่น้องตอนนี้กา
กดครั้งพร้อมแล้วก็
เสี้ยนทั้งคุณพี่น้องเอา
ปลาบึกพร้อมพี่น้อง โอ้ย
เอา อันนี้ก็ตัวที่สองของเราครับผม
นี่พี่น้อง โอ
นี่แหละครับตัวที่ส้องของเรา
ย อินซี่ครับ สุดยอดครับผม
เอา สุดยอดครับอันนี้ก็คือตัวที่แปดพี่น้อง ในบอนี่พี่น้อง ปลาบึกตัวละประมาณเกือบ40
ขึ้น
กิโลอัพครับ
10กว่าตัวแล้วครับ
10ก็ตัวแล้ววะ
แมน
10ก็ตัวแล้วว่าสั้นว่า เอาผู้ใดได้อีกพี่เนิร์ดพี่เหนือได้ไหม
กดข้างขึ้นจะตัวแล้ว
ตัวน้อยนะขึ้นลายแล้วครับแต่ตัวใหญ่นะขึ้นสาม
เอา
กดครั้งเอ้ยกดครั้งใหญ่ก็ขึ้นหลายอยู่เด้
คิดมองได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้หกเจ็ดตัวแล้วกดครั้งใหญ่
สายสายเป็นกองแบบนี้จะที่เลย
เอา ทางไหนล่ะทางไหนล่ะ เอาพี่น้องแล่นเราว่าสั้นว่าทั้งคุณ
เอาพี่น้อง ทางนี้อีกแล้ว
เอามันยังล่ะแล่นแล้วเราว่าสั้นว่าเอา
โอ้ยบามันเหมือดพี่น้องบ่เหมือดครับผม
มาแล้วพี่น้อง ปลาตายน้ำเตื้นพี่น้อง
ปลาบึกหรือว่ากดครั้งพี่น้องครับ
ประมาณครึ่ง 3 โลพี่น้องปลาบ่ น้ำบ่เลิกครับผม ไว้
กดครั้งหรือว่าปลาบึกพี่น้อง
เอาพี่น้อง มาลุ้นกันครับตอนนี้
โอ้น่าสิปลาบึกเลยครับน่าสิปลาบึก
เอาปลาบึกใหญ่พี่น้อง
ครับ
ตอนนี้ก็ประมาณจัก
วางเป็นปลาสิเหมือดบ่ทันเหมือดพี่น้อง
ตัวนี้ประมาณจัก40 กิโลอัพครับผมตอนนี้ก็กำลังเอาขึ้นเรืออยู่ครับ
เพียกดข้างพี่กดข้าง
เป็นจังไดเป็นจังได เอา
อันนี้คือที่โลก็มีสิบอก
ตอนนี้ก็ให้เรื่อยๆครับปลาบึกปลาตัวใหญ่ครับ อยู่นี่มาหลายปีแล้วว่าสั้นว่า เอาบังเลยนะพี่น้องเด้อ
เออบ่เหมือดว่ะ
วานว่างยากันเลยดิ วานถึงว่างยา
นี่พี่น้องเซียนจอนนี่ครับ แชมป์พี่น้อง